สวัสดีครับ Channel Toytorich นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของการเชื่อมหมากนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับใน ตา หมากดำเนี่ยนะครับ ก็จะมีรอยตัดที่สำคัญอยู่มากๆ ก็คือตรงรอยตัดตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าโดนขาวตัดเข้ามาเนี่ย ก็จะทำให้2กลุ่มหมากเนี่ยถูกแยกเป็น2ส่วน แล้วก็ค่อนข้างอ่อนแอมากๆนะครับ แล้วอนาคตอาจจะโดนกินสักกลุ่มหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับ อย่างสมมุติพอโดนขาวตัดมาเนี่ย ฝั่งดำเนี่ยพยายามจะดิ้นรนเพื่อจะเอารอดใช่ไหมครับ พยายามจะดิ้นให้กลุ่มข้างล่างรอด ก็อาจจะออกมาลักษณะนี้นะครับ พอพยายามจะดิ้นให้รอดนะครับ ถึงตรงนี้น่าจะรอดแล้วนะครับ พอรอดเสร็จแล้วเนี่ยเป็นยังไง คือข้างล่างรอด แต่ข้างบนเนี่ยไม่รอดครับ 1 เม็ด อันนี้อ่อนแอมากๆเลยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเกิดจากการโดนตัดที่จุดตัดจุดนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราอยากที่จะป้องกันจุดตัดเนี่ย เราจะต้องมีเม็ดอะไรป้องกันบ้าง ถ้าอย่างง่ายๆก็คืออุดเข้าไปธรรมดาเลยครับผม ก็จะอุดเข้าไป ก็จะแข็งแรงมากนะ ไม่มีรอยตัดเลย ไม่มีจุดอ่อนเลยนะครับ ครับ แล้วก็ นอกเหนือจากการอุดธรรมดาเนี่ย เราก็มีวิธีการป้องกันจุดตัดด้วยวิธีอื่นอยู่เหมือนกัน อย่างเช่น ปิดด้วยปากเสืออย่างนี้นะครับ ปากเสือก็จะทำให้เรา มีเชฟที่ค่อนข้างยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับ มากกว่าแข็งๆทื่อๆอย่างนี้ครับ เราก็ออกมา1เส้น ตรงนี้เราก็ได้ขยายเพิ่มมาหน่อยหนึ่งนะครับ ขยายออกมา1เส้น ก็ขาวเนี่ยไม่สามารถเข้ามาตัดได้แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าตัดตรงนี้ก็จะโดนกินนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าปากเสือ เวลาตอนที่ฝั่ง เราเดินปากเสือเนี่ย คือแน่นอนว่า มันยืดหยุ่นออกมาได้มากขึ้น แต่ว่าข้อเสียก็คือเรายังมีจุดอ่อนอยู่ที่ตรงนี้นะครับ คือการขู่เข้ามาจะแทงเข้าที่ปากเสือนะครับ เนี่ยครับ อัตลิแล้วก็โดนตัดอยู่ดีนะครับ ก็เขาจะได้เดินเม็ดนี้ฟรีนะครับ เราก็ป้องกัน ต้องป้องกัน หรือ ถ้าอ่านหมากดูดีแล้ว อาจจะป้องกันด้วยท่าแบบอย่างนี้ก็ได้ครับ ถอยออกมาก่อนรอบก้าวหนึ่ง ก็ว่านไปตามสถานการณ์นะครับ ก็แล้วแต่ มีการป้องกันอะไรอีกบ้าง นอกเหนือจากนี้ อีกท่าหนึ่งนะครับ ก็อาจจะเป็นปากเสืออีกด้านหนึ่งด้านนี้นะครับ ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ ฝั่งขาวก็เหมือนเดิมครับ ก็ ขู่ได้นะครับ แอบมอง ขู่ที่ปากเสือเหมือนเดิม แล้วก็อีกท่าหนึ่งครับ เดินตามมาครับ ท่านี้นะครับ ก็สามารถป้องกันรอยตัดได้เหมือนกัน แต่ว่าคือความแข็งแรงเนี่ยลดลง แต่มันก็จะยืดหยุ่นมากขึ้น อย่างท่าเนี้ยก็คือถ้าเกิดสมมติขาวตัดเข้ามาเนี่ย เราก็จะจับกินเขาได้ใช่ไหมครับ อัตลิ อัตลิ อัตลิบนเส้น2อัดเข้าไปที่เส้น1นี่ยังไงตายแน่นอนนะครับขาวจะไม่สามารถรอดได้นะครับ สำหรับผู้เล่นมือใหม่นะผมเรียงให้ดู อย่างนี้ใช่ไหมครับ อัตลิ ขาวหนี ไม่ได้แล้วโดนกินนะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้ ข้อดีข้อเสียของท่าเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะพอมันไม่แข็งแรงเนี่ยมันก็ มีโอกาสที่จะ โดนเขากด เขาก็เดินตานี้ฟรีใช่ไหมครับ หรือว่า เขาเดินหนีบที่นี่ ก็เป็นตาที่ อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ อะไรเหล่านี้ แน่นอนคือทุกอย่างมันไม่ สมบูรณ์อยู่แล้วนะครับเวลาตอนที่เราเดินท่าหนึ่งก็จะมีจุดอ่อนท่าหนึ่ง อย่าง อาจจะเดินแอบมองที่นี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นจุดอ่อนของท่านี้นะครับ แต่ด้วยความถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะให้เชฟมันยืดหยุ่นยิ่งเราอยู่ในวงล้อมเขาสมมุติเราอยู่ในวงล้อมอ่ะการเดินยืดหยุ่นสร้างเชฟไปเรื่อยๆมันจะมีโอกาสสร้างห้องได้ง่ายอย่างเวลาสมมติถ้าสมมติเขาจะตัดกินเรา2เม็ดเนี่ยเอ๊ะกินไม่ได้ด้วยเนาะ กินไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็คืออันนี้ก็เป็นอีกท่าหนึ่งนะครับที่เอาไว้ป้องกันได้นะครับ โอเคมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับตัวอย่างนี้นะครับก็จะสังเกตว่าฝั่งดำนี่ค่อนข้างที่จะล่อแหลมมากเลยนะครับในเรื่องของโครงสร้าง แล้วก็มีจุดอ่อนที่อาจจะโดนตัดได้อย่าง รุนแรงมากนะครับถามว่าเราควรจะป้องกันรอยตัดนี้ด้วยเม็ดอะไรดี อย่างยกตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับถ้าสมมุติว่า ฝั่งดำเนี่ยป้องกันง่ายๆที่จุดนี้นะครับ ก็โดนเขาตัดที่ตรงนี้อยู่ได้นะครับ พอโดนเขาตัดตรงนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง ถ้าสมมุติว่า ขาวอัตลินะครับ อะไรอย่างนี้มา4เม็ดนี้ก็จะอันตรายนะครับที่จะตายนะครับ ก็ ไม่ค่อยดีนะครับ สมมติว่ากิน หาวิธีเอาตัวรอด โอ้ยังรอดยากอยู่ดีเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> เชฟนี้ก็มีปัญหานะครับ โอ้โหตายอยู่ดีนะครับเชฟนี้ ตายนะครับ เพราะว่าไม่สามารถสร้างห้องรอดได้นะครับ ไม่ทันนะครับ ก็ เรียกว่าการ กันรอยตัด ตรงนี้นี่ไม่ดีนะ ต้องหาวิธีกันที่อื่นนะครับ ถ้าสมมุติว่า ฝั่งดำมากันที่นี่แหละครับ ทีนี้ขาวเลือกที่จะตัดมาที่นี่ ตัดมาที่นี่แล้วเป็นยังไงบ้าง ถ้าสมมติว่าอัตลิเอามาที่นี่ ขาวต่อออก โอ้สามเม็ดนี้อันตรายนะครับ อยู่ตรงขอบ โดนตัดจากเพื่อน ส่วนขาวนี่แข็งแรงนะครับ ไอ้สามเม็ดเนี้ยของดำเนี่ยอาจจะตายในอนาคตนะครับ ถ้าไม่เดินอย่างนี้ เลือกเดินที่นี่ อัตลิ กิน ขาวก็ยังได้2เม็ดนี้อยู่ดีนะครับ แต่ดำก็อาจจะเดินดีกว่าตามเมื่อกี้หน่อยครับ เพราะได้กำแพงตรงนี้มาบ้างนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ตัวอย่างโจทย์นี้วิธีกันที่ดีที่สุดก็ในเมื่อมันกัน2จุดนี้ มันเดินได้คนละทีนะมันกันไม่ได้ในพร้อมกัน ก็ต้องเดินที่ปากเสือที่นี่ครับ เดินที่ปากเสือที่นี่ก็ง่ายๆเลยครับ มันจะกันทั้ง2จุดตัดนะครับ ขาวไม่สามารถตัดออกมาได้ เราก็รักษากลุ่มหมาก แล้วก็ สร้างโครงสร้าง และโจมตีเม็ดขาวอันนี้ได้ด้วยนะครับ ก็อนาคตอาจจะ ได้เดินที่นี่อะไรเงี้ย ก็สวยๆครับ มีโอกาสสร้างห้องแล้วก็รอดได้ง่ายๆนะครับ โอเค มาดูอีกตัวอย่างโจทย์หนึ่งที่มุมนี้นะครับ ก็ฝั่งขาวเนี่ย เดินป้องกัน รอยตัดที่ตาม้าเล็กตรงนี้นะครับ ฝั่งดำก็ยังตัดออกมาอีกเนี่ย ถ้าเกิดว่าฝั่งดำตัดออกมาเนี่ยไม่สนใจเม็ดตาม้าเล็กเราเลยเนี่ยฝั่งขาวเนี่ยจะรับมือกับหมากดำยังไงนะครับ ลองคิดดูนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ ก็ฝั่งขาวก็จะเดินที่นี่ครับ อัตลิมาใช่ไหมครับ ไล่อัตลิฝั่งดำให้ ลงเหวเลยครับ ติดขอบกระดานครับ ก็ ตายนะครับ ตัดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรามีการป้องกันรอยตัดแล้ว ถ้ายังตัดเข้ามาก็ต้องจัดการเขานะครับ เป็นการป้องกันรอยตัดด้วยตาม้า อย่างนี้นะครับ รูปทรงนี้ โอเค คลิปนี้ก็สอนวิธีการป้องกันรอยตัดแบบง่ายๆนะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับ ลองนำไปประยุกต์ใช้ดูนะครับครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe และฝากกดไลค์ให้หน่อยละกันนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ